เดี๋ยวไปดูเกี่ยวกับเรื่องของครม.กันหน่อยนะคะ โดยทางครม.ค่ะมีการอนุมัติ สอง มาตรการอนุรักษ์พลังงานค่ะ หักลดหย่อนภาษีจูงใจค่ะในการปรับเปลี่ยนเครื่องจักรและอุปกรณ์ประหยัดพลังงานค่ะ คณะรัฐมนตรีนะคะมีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงพลังงานเสนอค่ะในการออกแบบแนวทางการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานและการใช้พลังงานทดแทนด้วยการนำมาตรการลดหย่อนภาษีมาใช้โดยกำหนดเป็นสองมาตรการค่ะไปดูมาตรการที่หนึ่งนะคะมาตรการที่หนึ่งคือการส่งเสริมการลงทุนและปรับเปลี่ยนเครื่องจักรอุปกรณ์ประสิทธิภาพสูงและวัสดุเพื่อการอนุรักษ์พลังงานด้วยมาตรการทางภาษีซึ่งสามารถนำไปหักค่าใช้จ่ายรวมถึงรายจ่ายในการซื้อหรือการลงทุนได้ถึง หนึ่งจุดห้า เท่าของรายจ่ายจริงส่วนตัวที่สองนะคะก็คือมาตรการที่สองนั่นก็คือเรื่องของการส่งเสริมการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาหรือว่า Solar Rooftop นั่นเองนะคะในบ้านที่อยู่อาศัยหรือบ้านพักของเราซึ่งสามารถนำไปหักได้ตามวงเงินที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน สองแสน บาทนะคะซึ่งทั้งสองมาตรการนี้แม้จะส่งผลให้เกิดการสูญเสียรายได้ของรัฐรวมถึงนะคะประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านกว่าบาทเนี่ยแต่ในมาตรการแรกจะเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจถึงประมาณ สองร้อยห้าสิบสี่ ล้านกว่าบาทนะคะช่วยลดเรื่องของการใช้ไฟฟ้าของประเทศได้ประมาณ สามสิบ ล้าน สองแสนหกหมื่น แปดพัน นะคะโอ้ขออภัยค่ะ สามหมื่นสองร้อยหกสิบแปดจุดหนึ่งหก ล้านต่อหน่วยนะคะส่วนมาตรการที่สองเนี่ยจะเกิดเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจประมาณค่ะ สองหมื่นสองร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะคะและช่วยลดการใช้ไฟฟ้าของประเทศได้ถึง ห้าร้อยแปดสิบสี่ ล้านหน่วยต่อปีนะคะทั้งนี้เองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานค่ะก็ได้บอกค่ะว่ามาตรการดังกล่าวนี้นะคะจะสร้างความมั่นคงด้านพลังงานและสนับสนุนการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างแน่นอนค่ะนี่นะเป็นคำกล่าวของนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนั่นเองนะคะเกี่ยวกับทางครม.อนุอนุมัติสองมาตรการนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการหักลดหย่อนภาษีนะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานรวมถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกด้วยค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นพลังงานที่สะอาดนะคะเราก็จะเห็นหลายๆคนนะคะประชาชนเองก็เลือกที่จะใช้พลังงานที่สะอาดก็จะเห็นมีโซลาร์เซลล์บ้างอยู่ตามหลังคาบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
อืม ค่ะ ใช่ คนก็มาใช้เยอะนะ
ก็ถือว่าเป็นเป็นการลด เรื่องของภาระค่าใช้จ่ายเรื่องของการที่จะจ่ายค่าไฟ
ใช่ค่ะ
ในในอนาคตด้วยนั่นเองนะคะ
อืม